สวัสดีค่ะ วันนี้เหล่าซือมิ้น中文课堂กลับมาอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยจะมานำเสนอความรู้เกี่ยวกับคำว่า 菜 菜ภาษาจีน ที่ไม่ได้แปลว่ากับข้าวหรือผัก ค่ะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ ใช่เนี่ยที่ทุกคนรู้จักกันเนี่ย แปลว่ากับข้าวหรืออาหารใช่ไหมคะความหมายแรกเลย แปลว่ากับข้าวหรืออาหารใช่ตัวนี้นะคะตัวอย่างประโยค今天谁去买菜今天谁去买菜วันนี้ใครเป็นคนไปซื้ออาหาร ใช่ในที่นี้จะแปลว่าอาหารหรือกับข้าวนะคะ แต่ในบริบทเนี้ยก็ยังไม่แน่นอนว่ามันจะแปลว่าอาหารหรือแปลว่า ผัก นะคะในตัวอย่างที่ให้มานะ แต่ก็แปลว่าผักก็ได้หรือแปลว่าอาหารก็ได้ มาดูในที่แปลว่าผักบ้าง ค่ะ ใช่อีกความหมายหนึ่งเนี่ยความหมายที่สองเลยนะแปลว่าผัก ตัวอย่างประโยค我不喜欢吃菜我不喜欢吃菜ฉันไม่ชอบกินผัก ถ้าในใช่ในที่นี้หมายถึง อาหารแล้วก็ จะอ่านว่า我不喜欢吃菜ฉันไม่ชอบกินอาหารอันนี้ก็เป็นไปไม่ได้ใช่ป่ะ ก่อนปลนะคะปลใช่ในที่นี้เนี่ยที่แปลว่าผักเนี่ย มันจะย่อมาจากคำว่าซู菜ที่แปลว่า ผัก 菜ในที่นี้นะคะย่อมาจากซู菜ที่แปลว่าผักนั่นเองนะคะเดี๋ยวไฮไลท์ไว้นะ เดี๋ยว เข้มพอเปล่าเห็นไหม จากคำนี้ คำนี้เลยนะย่อมาเป็นตัวนี้ ค่ะ ทุกคนจดไปได้นะ ให้เวลาจดแป๊บนึง เสร็จแล้วใช่เปล่า เสร็จแล้วไปดูคำว่า ใช่ตัวต่อไปกันเลยเนาะ ใช่ ตัวนี้นะคะ แปลว่าสเปค ความหมายที่3ของคำว่าใช่นะคะก็คือคำว่าสเปค ตัวอย่างประโยคนะ宋威龙是我的菜宋威龙是我的菜宋威龙เนี่ยเป็นสเปคของฉัน อ่ะทำไมในนี้มันเป็นหวังอี้ป๋อแล้วเนี่ย <laughs> เขียนผิดนะคะเขียนผิดไม่ได้ดูดีๆเลย หวังอี้ป๋อก็ได้เปลี่ยนเป็นหวังอี้ป๋อหวังอี้ป๋อไม่ใช่หวังอี้ป๋อนะคะหวังอี้ป๋อหวังอี้ป๋อ สงสัยลืมแก้ขออภัยค่ะ <laughs> หวังอี้ป๋อชื่อ我的菜หรือจะใช้หนี่ ประธานตัวอื่นก็ได้ นะ เป็นหนี่ ทา หรือว่า ทาตัวนี้ก็ได้ โอเคหรือชื่อใครก็ได้ที่คุณชอบ มาดู ความหมายของคำว่าใช่อย่างที่สี่ก็คือ แปลว่ากาก หรือกระจอก เราเขียนความหมายอีกอันหนึ่งให้กระจอก แปลว่า เล่นเกมชนะอีกฝ่ายแล้วก็แบบ นี่หาวใช่อ่ะ แบบประมาณว่าแกเนี่ยพวกแกเนี่ย กากจัง อะไรกระจอกมากอะไรอย่างนี้ <laughs> เช่นนะคะตัวอย่างประโยค你们队太菜了你们队太菜了แปลว่าทีมของพวกเธอเนี่ยกระจอกมากกากมากเลยนะคะ你们แปลว่าพวกเธอ ตุ้ย แปลว่าทีม เว้นเตอไว้นะคะ เว้นเตอไว้โดนละนะ 太ก็แปลว่า 太太ก็แปลว่าเป็นแบบว่าเป็นคำที่ทำให้ไอ้ตัวเนี้ย มันแบบรู้สึกว่าแบบมันมาก มากขึ้น 太ก็คือมาก ทำให้ไอ้ adjective ตัวเนี้ยมันแบบเพิ่มมากขึ้น เพิ่มความรุนแรงมากขึ้น เลอเนี่ยเป็นเหมือนแบบว่าในที่นี้จะเป็นคำเสริมน้ำเสียง ที่แปลว่า แบบกากจังกากมากเลยอะไรเงี้ยค่ะ ไม่ใช่แบบที่แปลว่าแล้วนะ ใช่ ในที่นี้จะแปลว่ากากหรือกระจอก ค่ะ แต่ว่าเป็นคำที่ไม่ค่อยดี ไม่ควรใช้ แต่ก็อยากให้รู้ไว้ เผื่อแบบว่า ได้ยินมาแล้ว เอ๊ะ ทำไมใช่นี้มันแปลว่าอาหาร แปลว่าผัก ไม่ใช่หรอ ทำไม ยังไง ใช่ใช่เลยอะไรงงเนี่ย ต้องรู้ไว้ก็ดีนะคะ เผื่อแบบเวลามีแข่งขันอะไรเงี้ย แล้ว เจอคนมาด่าว่าใช่ใช่อะไรเงี้ย จะได้รู้นะคะ ค่ะ ไม่ได้มีเจตนาไม่ดีคือสอนคำอะไรแบบเนี้ย แต่ว่ามันก็ไม่ควรใช้เนาะ ถ้าไม่ได้สนิทกันหรือว่าหยอกล้อกันเฉยๆนะคะ แต่ยังไง แต่คำแบบนี้ก็ไม่ควรพูดอยู่แล้วเนาะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ แล้วก็ไปกดติดตาม แฟนเพจ Facebook ให้เหล่าซือด้วยนะคะ เพจ Facebook เหล่าซือมิ้น中文课堂ถ้าเขียนไม่เป็น จง จง เหวิน 课堂 แบบนี้นะ จงเหวิน课堂วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ